เจาะลึก detail ชุดลิซ่าในงาน Met Gala ปี 2025 ส่งเสริมความเท่าเทียมกันผ่านไอคอนระดับโลก ครั้งแรกของลิซ่าที่ Met Gala ปี 2025 พร้อมชุดที่แฝงด้วยใบหน้าบุคคลในประวัติศาสตร์คนผิวดำ Met Gala งานการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 2025 ได้เริ่มขึ้นด้วยพร้อมความหลากหลาย ด้วยลุคสุดสะดุดตาจากเหล่าเซเลบริตี้ ซึ่งอีกหนึ่งคนดังที่มาเยี่ยมเยือน Met Gala และสร้างปรากฏการณ์ความฮือฮาในปีนี้ คงหนีไม่พ้นน้องลิซ่า โดยครั้งนี้นับเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอ บนพรมแดงงานการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ในนิวยอร์ก โดยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์ศิลปะและแฟชั่น ซึ่งคลิปนี้แอดจะพาทุกคนมาเจาะลึก detail รายละเอียด ชุดสุดเซ็กซี่ของน้องลิซ่าในงาน Met Gala ปีนี้ค่ะ โดยน้องลิซ่าได้ปรากฏตัวบนพรมแดงด้วย Total Look ที่สะกดทุกสายตา ด้วยสไตล์ No Pants พร้อมด้วยเสื้อถักลายประดับเพชร และถุงน่องปักจากหลุยส์วิกตอง ที่เข้ากับธีม Superfly Tailoring Black Style ธีมประจำปี 2025 ของ Met Gala ค่ะ พร้อมด้วยกระเป๋าถือสีดำจากหลุยส์วิกตองรุ่น Speedy ลายโมโนแกรมประดับไข่มุกเช่นเดียวกัน พร้อม complete look ด้วยเครื่องประดับสุดหรูจากบูการีค่ะ โดยอีกหนึ่งความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในชุดที่น้องลิซ่าสวมใส่ คือรายละเอียดที่ถูกปักอย่างประณีต อยู่บนเสื้อซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปินที่รังสรรค์ผลงานแบบ concept visual อย่างเฮนรี่เทเลอร์ที่มีชื่อเสียงในด้านการวาดภาพบุคคลชวนสะท้อนสังคมแอฟริกัน และอเมริกัน โดยหน้าคนที่ปรากฏอยู่บนเสื้อของลิซ่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงการเฉลิมฉลอง และยกย่องวัฒนธรรมของคนผิวดำ ซึ่งอีกหนึ่งภาพบุคคลที่ปรากฏอยู่บนเสื้อของเธอ และชวนสะดุดตาก็คือโรซาพาร์คนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองชาวอเมริกันที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมของคนผิวดำในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในยุคของการแบ่งแยกสีผิวนั่นเองค่ะ ซึ่งชุดดังกล่าวไม่เพียงแต่แสดงออกถึงสไตล์แฟชั่นอันโดดเด่นของน้องลิซ่าเท่านั้น แต่ยังสื่อสารถึงจิตสำนึกทางสังคม และการให้ความสำคัญต่อประเด็นความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ และการเลือกเครื่องแต่งกายของน้องลิซ่าในครั้งนี้ ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับ และนักวิจารณ์แฟชั่นอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นการใช้แฟชั่นในการส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรม และสังคมอย่างชาญฉลาดค่ะ และนอกจากนี้ยังสื่อสารอย่างลึกซึ้งว่าแฟชั่นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่สามารถเป็นสื่อกลางในการส่งเสริมความเท่าเทียม ในทุกด้าน ทั้งเชื้อชาติวัฒนธรรม และสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นประเด็นที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ และด้วยสไตล์ที่โดดเด่นและจุดยืนทางสังคมอันชัดเจนของน้องลิซ่าที่เธอไม่เพียงเป็นไอดอลด้านดนตรี แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในด้านการใช้แฟชั่นอย่างสร้างสรรค์ ในการเป็นกระบอกเสียงของความเท่าเทียมกันในทุกด้านค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ